สวัสดีค่ะ พบกับคุณย่าสตอรี่นะคะ วันนี้จะพาชมลูกทุเรียนสวนทุเรียนหมอนทองต่อนะคะ โอ้โห ต้นหนึ่งมีเยอะมากค่ะ ถ้านับเป็นร้อยลูกอะเดี๋ยวจะแต่ว่าเขาจะต้องเอาออกนะ เขาก็ไว้ประมาณกิ่งละลูกสองลูกสามลูกนี่แหละ โอ้ โอ้โห ต้นนี้ถ้านับนับเป็นร้อยเลยอะ โอ้โห ดูต้นอื่นนี่นี่นี่ตื่นเต้นต้นนี้ตื่นเต้นลูกโตแล้ว อู้ ลูกโตแล้วน่าตื่นเต้นเลยนี่ ลูกก็เกือบกิโลแล้ว โอ้โห น่าทึ่ง น่าทึ่ง สวยมากๆ ทุเรียนหมอนทองนะคะ ต้องโยงไว้ ไม่โยงเดี๋ยวมันจะหัก เดี๋ยวจะหล่นเนาะ โอ้โห ตอนนี้สงสัย เกินห้าสิบลูกนะ เกินห้าสิบลูกนะคะ ต้นนี้ดูเขาโยงไว้อย่างดีเลยค่ะ โอ้โห วันก่อนให้ดูลูกไม่โตเท่านี้เลยนะนี่ ดูต่อจาก ต้นอื่นๆที่ถ่ายไว้ให้ดูคราวก่อนนะคะนี่ โอ้โห ต้นนี้ก็เป็นเกิน เกินสามสิบนะคะต้นนี้ อือหือ อือหือ เห็นนกด้วยนี่นก โอ้โห โอ้โห ดีใจจังเลย ลูกพามา ได้ถ่าย YouTube ให้ ถ่ายคลิป ถ่ายวิดีโอ ลูกทุเรียน ต้นทุเรียนหมอนทอง ทุเรียนหมอนทอง ปีนี้ให้ทุกคนได้ดูนะคะ โอ้โห ต้นนี้ก็มีหลายรุ่นนะ หลายรุ่นจริงๆ ต้นนี้ เดี๋ยวเดินต่ออีกหน่อยนะคะ โอ้ ซูม ซูมหน่อย เออ จะได้ไม่ต้องเดินไกลนะคะ โอ้โห ต้นนี้ก็ลูกเยอะนะคะ